เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหตุการณ์น่าขนลุกที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มรายหนึ่งที่ขับรถผ่านดอยหญ้าเข็มจังหวัดตากซึ่งเป็นถนนที่มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
น้องครับน้อง จะไปโรงพยาบาลก่อนไหม น้องเป็นคนที่ไหน
และมีผู้ร่ำลือถึงสิ่งที่มองไม่เห็นมากมายซึ่งหลังจากเขามีอาการไม่เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาเขาก็เอาแต่ร้องโวยวายและนี่คืออาการที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มนิรนาม
แล้ว แล้วมาแกล้งพี่เขาทำไม มาพูดดีๆเลย
รายนี้ครับ
เอา ไม่มีใครยุ่งกับพี่หรอกถ้าเกิดพี่ไม่ไม่มาเข้าพี่คนเนี้ย จะกินน้ำก่อนไหม
ซึ่งหากคุณผู้ชมเห็นภาพของถนนสายนี้เชื่อว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นถนนธรรมดาธรรมดาที่มีการจราจรค่อนข้างคับคั่งแต่ถ้าหากคุณผู้ชมได้ทราบประวัติของถนนสายนี้อาจจะทำให้ทุกคนถึงกับขนหัวลุกอย่างแน่นอนนี่คือถนนพหลโยธินช่วงผ่านดอยหญ้าเข็มจังหวัดตากซึ่งถนนบริเวณนี้เป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงต่อหลายๆครอบครัว
ป้าเขาอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเขาเล่าให้ฟังว่า มีรถอ้อยกับรถทัวร์มาชนกันแล้วคืออ้อย มันทิ่มเข้ามาในตัวของคนขับอะนะคะแล้วก็ทำให้รถเสียหลักพุ่งพุ่งตกข้างทางแล้วก็ทำให้ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
ซึ่งแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งที่นี่เพียงไม่กี่นาทีถนนเส้นนี้ก็จะกลับสู่ภาวะปกติเพราะซากศพชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์และเศษซากของรถได้รับการนำออกจากสถานที่แห่งนี้ไปแต่ใครจะทราบล่ะครับว่าดวงวิญญาณเจ้าของร่างไร้ลมหายใจที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่บางดวงอาจจะยังไม่เคยจากสถานที่แห่งนี้ไปก็ได้จนเป็นที่มาของความน่ากลัวของถนนสายมรณะสายนี้
เป็นที่น่าแปลกคือบางทีนะฮะ ได้รับแจ้งนะครับว่ามีอุบัติเหตุนะครับ มาตรวจสอบก็ไม่เจอครับ บางทีได้รับโทรจากโทรศัพท์ว่าเขาเนี่ย เห็นผู้ชายครับโดน รถชนเละอยู่กลางถนนเลยครับ เราก็ได้ จัดกำลังมาตรวจสอบครับ ตรวจสอบเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับผมว่าที่เขาแจ้งมาว่าเห็นศพนอนอยู่กลางถนนนะฮะผมว่าไม่ใช่คนแล้วครับผมว่าน่าจะเป็นผีมากกว่าครับ
นอกจากสิ่งที่มองไม่เห็นจะปรากฏกายต่อหน้าของผู้ที่สัญจรไปมาผ่านทางนี้บ่อยครั้งแต่ไม่น่าเชื่อครับว่ากลับมีเหตุการณ์ชวนขนลุกเกิดขึ้นกับชายหนุ่มรายหนึ่งที่พบเจอเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน
เรามาแกล้งพี่เขาทำไมอะ แล้ว แล้วมาแกล้งพี่เขาทำไม ออกมาพูดดีๆแล้วเดี๋ยว เอา
หลังจากเขาสงบลงเขาได้เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะคลุ้มคลั่งและวิ่งเข้าไปในป่าเขาได้พบดวงวิญญาณปริศนา
เขาบอกว่าเขาเจอผู้หญิงครับเขาอ่าพอ small talk ตกปุ๊บปุ๊บเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ลงมาหา small talk ปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงกวักมือเรียกอยู่ข้างถนนนะครับแล้วเขาก็เดินเข้าไปหาแล้วเขาบอกว่าจากนั้นเขาก็จำความอะไรไม่ได้เลย นี่ครับ พอเรามาถึงปุ๊บเราก็ปรากฏว่าเขาไม่มีสติเลยฮะ
และในวันนี้คุณเจนยานทิพย์ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณที่อาจจะยังวนเวียนอยู่ที่นี่ตามคำบอกเล่าของชาวจังหวัดตากครับ ซึ่งคุณเจนได้เดินลึกเข้าไปในป่าละเมาะข้างทางตามที่เธอสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณกำลังรอเธออยู่บริเวณนั้น
มีวิญญาณขอความช่วยเหลือนะคะร้อง ช่วยด้วยช่วยด้วย มีเสียงผู้หญิงเลยนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงผู้หญิง เหมือนร้องว่าให้ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ หนูอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย เป็นเสียงผู้หญิงอะค่ะแล้วเขาพูดว่าเจ็บ เจ็บเหลือเจ็บมากเลยเจ็บเหลือเกิน เห็นภาพมีวิญญาณประมาณสองสามดวงอะค่ะมาโบกรถ ตอนกลางคืนนะคะ แต่ไม่มีใครเห็นเขาเลยเขาโบกให้คนช่วยค่ะ แล้วก็มีเป็นเสียงแบบเหมือนร้องร้องให้คนช่วยร้องไห้ ร้องตะโกน ประมาณสามสามคนนะคะเขาบอกเขาร้องร้องเรียก ร้องเรียกคน ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยแล้วก็แบบว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คนเห็นนะคะ ก็จะมีอาจจะถ้าคนคนนั้นดวงตกหรือว่ามีเคราะห์เขาอาจจะเข้าสิงได้หรือว่าสื่อสารเพื่อจะกลับบ้านเพราะว่าวิญญาณพวกนี้พูดแต่ว่าอยากจะกลับบ้าน
สิ่งที่คุณเจนสัมผัสได้กลับมีชาวบ้านพบเจออย่างที่เธอบอกจริงๆ
เคยเคยได้ยินค่ะเคยได้ยินมาว่า มีผู้หญิงมาโบกรถบ้างอะไรบ้างแบบแล้วเขาก็ตายกันบ่อยแถวนี้ก็เลยแบบมีคนเล่าให้ฟังบางทีก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่าน อ่าบางคนก็จะหัวหัวลุกขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณแล้วก็ผีที่อยู่ณจุดตรงนี้ค่ะ
บริเวณเส้นทางนี้ทำไมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยบริเวณณที่ตรงนี้จากการไปนั่งสมาธิบริเวณจุดนั้นก็ได้พบว่าบริเวณตรงนี้ค่ะรอบๆตรงนี้เป็นเส้นทางที่เอ่อจะเวลาคนที่เสียชีวิตไปอะค่ะคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเดินผ่านเส้นทางบริเวณนี้ เดินผ่านนะคะเป็นเส้นทางเดินผ่านของคนที่เสียชีวิตแล้วหรือเรียกว่าประตูนรก เวลาคนที่มีเคราะห์หรือว่าถึงฆาตเนี่ย มาขับผ่านมาถึงอะค่ะก็จะอาจจะมีดวงตกอะค่ะก็จะต้องขับรถอาจจะทำให้มองไม่เห็นทางอะค่ะมันเหมือนจะมีอะไรบังก็อาจจะเสียชีวิตหรือว่าเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้ แนะนำนะคะว่าผู้ที่ผัด รถผ่านเส้นทางนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าคนที่ที่ถึงคาดนะคะถือว่าหรือว่าดวงตกเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะพ้นเคราะห์ตรงนี้แต่แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยอันดับแรกเลยคุณต้องมีสตินะคะแล้วก็ก่อนที่จะนั่งรถหรือว่าทำการขับรถเนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะแนะนำก็คือให้สวดมนต์นะคะสวดมนต์ก่อนให้เรามีสติก่อนเมื่อเรามีสติเนี่ยเวลาเราขับขี่ก็จะปลอดภัย
และนี่คือคำแนะนำดีๆจากคุณเจนยานทิพย์ครับเพราะไม่ว่าถนนสายนี้จะเป็นถนนสายมรณะเพราะดวงวิญญาณที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือไม่แต่สำหรับทุกคนความไม่ประมาทและความมีสติก็สามารถทำให้เราเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุไม่คาดฝันเช่นกันทางรายการขออวยพรให้ดวงวิญญาณที่ติดค้างอยู่ที่นี่ไปสู่สุคติโดยเร็วและขอไม่ให้มีใครต้องมาจบชีวิตที่นี่อีกแล้วกันนะครับ ไม่ว่าอุบัติเหตุในบริเวณนี้จะเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจากสาเหตุใดก็ตามแต่ตามความเชื่อของคนไทยเราสามารถช่วยเหลือดวงวิญญาณเคราะห์ร้ายเหล่านั้น ได้ด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณในจุดที่เสียชีวิตเพื่อให้ผลบุญนำทางดวงวิญญาณให้ไปในภพภูมิที่ดีขึ้นเพื่อดวงวิญญาณจะได้ไม่มาขอส่วนบุญกับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาจนอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตอีกครับ